กราบเรียนประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน กับผมพลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ สมาชิก วุฒิสภา ในฐานะประธานคณะ กรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา ขอนำเสนอผลการศึกษา ความเป็นมา และวัตถุประสงค์ในการจัดทำรายงาน เรื่อง Quick Win และ Big Rock ของส่วนราชการ ในการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินดังนี้ครับ การปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดิน กำหนดประเด็นการปฏิรูปไว้ 6 ประเด็น ได้แก่ 1. บริการภาครัฐสะดวกรวดเร็ว และตอบโจทย์ชีวิตประชาชน 2. ระบบข้อมูลภาครัฐ มีมาตรฐาน ทันสมัย และเชื่อมโยงกัน ก้าวสู่รัฐบาลดิจิทัล 3. โครงสร้างภาครัฐกระทัดรัด ปรับตัวได้เร็ว และระบบงานมีผลสัมฤทธิ์สูง 4. กำลังคนภาครัฐมีขนาดที่เหมาะสม และมีสมรรถนะสูง พร้อมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ 5. ระบบบริหารงานบุคคล ที่สามารถดึงดูดสร้าง และรักษาคนดีคนเก่ง ไว้ในภาครัฐได้ 6. การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐคล่องตัวโปร่งใส และมีกลไกป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอน ใน 6 ประเด็นการปฏิรูปดังกล่าวประกอบด้วย 24 กลยุทธ์ 56 แผนงาน โดยที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้การปฏิรูปประเทศ แต่ละประเด็น ต้องเกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวังภายในระยะเวลา 5 ปี และวาง หลักการเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา ในการติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามหมวด 16 ว่าด้วยการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ รวมถึงข้อบังคับการประชุมของวุฒิสภา พ.ศ. 2562 ข้อ 78 วรรค 2 วงเล็บ 10 ได้บัญญัติให้คณะกรรมาธิการ ดำเนินการพิจารณาศึกษา ติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้เป็นไปตามหน้าที่และอำนาจดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมาธิการ จึงได้ดำเนินการพิจารณาศึกษา ติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ โดยได้จัดทีมงานออกเป็น4ชุด ไปร่วมรับฟังข้อมูล ปรึกษาหารือ การดำเนินงานต่างๆตามแผนการปฏิรูปประเทศ ในด้านการบริหารราชการแผ่นดินกับ ผู้นำการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง ของกระทรวงต่างๆหรือที่เรียกกันว่าปยป.กระทรวง จำนวน 19 กระทรวง ทั้งนี้ได้ดำเนินการตั้งแต่กลางเดือนมกราคม จนถึงกลางเดือนมีนาคม 2563 เพื่อรวบรวมแผนงานและโครงการ ตามแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง ที่สอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงแผนงานสำคัญในระยะเวลา 5 ปี ที่กระทรวงสามารถทำได้รวดเร็ว และเห็นผลเร็วหรือที่เรียกว่า Quick Win หรือแผนงานที่ทำให้การปฏิรูปประเทศ เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า Big Rock ซึ่งคณะกรรมาธิการได้รวบรวมและพิเคราะห์ถึง สภาพปัญหา ที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิรูปประเทศ ทั้งในด้านระบบงาน ระบบเงิน ระบบคนและด้านอื่นๆ ตลอดจนเสนอแนะ ให้ข้อคิดเห็นในประเด็นต่างๆดังกล่าว เสร็จสิ้นแล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถนำเสนอผลการศึกษาต่อสภาได้ ทั้งนี้ได้จัดทำเป็นเอกสารเผยแพร่ไปยังคณะ กรรมาธิการทุกคณะ เนื่องจากเห็นว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศด้านอื่นๆด้วย อีกทั้งยังได้ประสาน และส่งเอกสารดังกล่าวไปยังสำนักงบประมาณ เพื่อใช้ประโยชน์ในการพิจารณาให้ความสำคัญ ในการจัดสรรงบประมาณให้สอดคล้องกับแผนงานที่เป็น Quick Win และ Big Rock ด้วย สำหรับรายละเอียด ผลการศึกษา ก็ผมขอให้ ท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์เป็นผู้นำเสนอต่อไปขอบคุณครับ กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมต้องขอขอบคุณ ท่านนายแพทย์อำพลและท่านอภิชาตินะครับที่ตั้งข้อสังเกตให้ข้อแนะนำ จากการศึกษาครั้งนี้นะครับ สำหรับท่านอำพลนะครับ ประเด็นเรื่องโครงสร้าง ประเด็นที่3นะครับ เรื่องโครงสร้างภาครัฐกระทัดรัดปรับตัวได้เร็วและระบบงานมีผลสัมฤทธิ์สูงนะครับ และท่าน อภิชาติพูดถึงเรื่องการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นจัดกันยังไงนะครับ ประเด็น เหล่านี้เนี่ยนะครับ อยู่ใน56แผนงานที่คณะกรรมาธิการคณะนี้รับผิดชอบที่จะต้องติดตามเสนอแนะเร่งรัดอยู่แล้วนะครับ ทั้งถ้าดูประเด็นการปฏิรูปทั้ง6ประเด็นแล้วนะครับ ทั้ง6ประเด็นนี้จะเชื่อมโยงกันหมด นะครับไม่มีอะไรอยู่โดดๆเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าถ้า ระบบข้อมูลภาครัฐมีมาตรฐานทันสมัยเชื่อมโยงกันก้าวสู่รัฐบาลดิจิทัล นะก็จะทำให้โครงสร้างภาครัฐกระทัดรัดปรับตัวได้เร็วและระบบงานมีผลสัมฤทธิ์สูง นะครับ ก็เชื่อมโยงไปถึงประเด็นที่1บริการภาครัฐสะดวกรวดเร็วตอบโจทย์ชีวิตประชาชน นะครับ ระบบบริหารงานบุคคลสามารถดึงดูดรักษาคนดีคนเก่งไว้ในภาครัฐการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐคล่องตัวโปร่งใสและมีกลไกป้องกันทางทุจริตจะเห็นว่าทั้ง6ประเด็นนี้เชื่อมโยงกันหมดนะครับ แต่นี้มาดูที่ ท่าน ให้ข้อสังเกตนะครับ ประเด็นการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินนี้มี24กลยุทธ์56แผนงาน ที่ท่านได้เสนอแนะมาให้ข้อสังเกตมา อยู่ใน56แผนงานทั้งหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราจะกำหนดเป็น Quick Win หรือ Big Rock อย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างฮะ เรื่อง การจัดการบริหารราชการแผ่นดินนะครับตามพรบจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ2534เนี่ยในมาตรา4เนี่ย ได้กำหนดให้ประเทศไทยจัด ระบบการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็น3ส่วนคือส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น แยกกัน นะครับ ในคณะกรรมการก็ได้มีการศึกษาและหารือกับหลายส่วนราชการนะครับ ผมก็เคยตั้งคำถามว่า เราจะยังจัดอย่างนี้อยู่หรือไม่ เพราะประเด็นปัญหาคือ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีส่วนราชการส่วนกลางที่ไปอยู่ในส่วนภูมิภาคเนี่ยจำนวนมาก นะครับบางจังหวัดเป็นร้อยหน่วยงานนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปที่จังหวัดสงขลาที่สงขลาบอกมีเกือบ200หน่วยงานเล็กใหญ่ ตามแต่ลักษณะงาน ภูเก็ต90กว่านะนี่คือหน่วยงานส่วนกลางที่เราไปอยู่ในจังหวัดต่างๆ ประเด็นนี้นะครับผมก็เรียนให้ทราบว่า ทางกพล. ได้ทำโครงการ ศึกษา นะครับว่าการจัดจังหวัดต่อไปในอนาคตนี้ควรจะจัดอย่างไรรูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับ ทางกพล.ได้มอบหมายให้กระทรวงให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำการศึกษา ผมขออนุญาตใช้ศัพท์ที่เรียกกันง่ายๆว่าจังหวัดพันใหม่ควรจะเป็นอย่างไรนะครับผลการศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ สอบถามไปยังจังหวัดต่างๆเพื่อขอความคิดเห็นและได้นำร่อง นะ ในการจัดจังหวัดพันใหม่นี้6จังหวัด นะครับ6จังหวัดได้แก่จังหวัดอะไรบ้างครับจังหวัดนครพนมจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดราชบุรี นะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปดูเรื่องนี้ที่จังหวัดราชบุรีว่าเขาได้ขับเคลื่อนไปถึงไหนจังหวัดพันใหม่จังหวัดพันใหม่จะมีประเด็นที่จะต้องดำเนินการเนี่ย11ประเด็นนะครับก็ผมคงไม่ขอกล่าวในที่นี้นะครับก็จะแก้ปัญหาต่างๆที่ท่าน อภิชาติ ขอประทานโทษฮะท่าน อำพล ได้กล่าวนะครับนะฮะอันนี้ก็แต่ไม่ได้อยู่ในรายงานฉบับนี้นะครับผม เรียนให้ทราบนะครับ เรื่องการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับ ที่ท่านอภิชาติว่านะครับ ก็อยู่ในแผนงานที่คณะกรรมาธิการชุดนี้จะต้องดำเนินการนะเราได้พูดกันถึงพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. 2545 ทำไมจะต้องมีถึง19กระทรวงปรับเปลี่ยนกันได้ไหมในเมื่อสถานการณ์บ้านเมืองสภาพแวดล้อมต่างๆเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเราจะปรับแก้ได้ไหมทำไมต้องมีถึง19กระทรวง ลดลงได้ไหมผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องนี้ได้พูดกันในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการด้วยนะครับว่าผมยกตัวอย่างว่าที่ผ่านมานะครับประเทศไทยรายได้หลักส่วนหนึ่งมาจากการท่องเที่ยว ทำไมนักท่องเที่ยวถึงเดินทางมา เยือนประเทศไทยมาเที่ยวประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรม และสิ่งสวยงามธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่หลากหลายตรงนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว จากทั่วประเทศเดินทางมาประเทศไทย นะฮะ แต่กลับมาดูที่ครับว่าเรามีกระทรวง กีฬาและท่องเที่ยว เป็นสองแท่งนะเรื่องท่องเที่ยวหนึ่งแท่งการกีฬาหนึ่งแท่ง บุคลากรสองแท่งนี่ ไม่สามารถ เชื่อมโยงไปทำงานกันได้เพราะกีฬาก็รู้แต่กีฬาท่องเที่ยวรู้แต่ท่องเที่ยว ในขณะที่ สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวคือวัฒนธรรมกลับไปอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรม ถามว่าถ้าเราต้องการจะดึงนักท่องเที่ยวมาเชิงเอาวัฒนธรรมเป็นตัวขาย ถามว่าเอาส่วนท่องเที่ยวในกระทรวงกีฬาท่องเที่ยวไปรวมกันอยู่กับ กระทรวงวัฒนธรรมได้ไหมแล้วทำเรื่อง ท่องเที่ยว ขายวัฒนธรรม ส่วนเรื่องกีฬานะครับเป็นเรื่องของการสร้างสมรรถนะความเข้มแข็งให้พี่น้องประชาชนชาวไทยไปอยู่กระทรวงพม.ได้ไหม นะครับเพื่อให้ประชาชนออก กำลังกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเรื่องความเป็นเลิศ ทางกีฬาไว้อีกประเด็นหนึ่งไม่ใช่นะครับ นี่เป็นการที่เราหารือกันในคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินยังมีอีกครับ เราคุยกันว่ากระทรวงศึกษาสำนัก อาชีวศึกษา ผลิตคนเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน นะครับ กระทรวงแรงงาน ต้องการแรงงานอย่างไร แยกส่วนกันอยู่เห็นไหมครับผมก็เคยพูดกันว่าส่วนเนี้ยของกระทรวงศึกษาเนี่ยไปผนวกรวมกับ กระทรวงแรงงานได้ไหมนะครับอันนี้เราปรึกษาหารือกันอยู่ในคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งพวกนี้อยู่ใน1ใน56แผนงานที่จะต้องดำเนินการนะครับ สำหรับเอกสาร Quick Win Big Rock ที่นำเสนอนะครับ อันนี้ได้ดำเนินการ นะครับไปปรึกษาหารือกับปยปกระทรวงนะครับบางกระทรวงก็มีเรื่อง Quick Win ไม่มี Big Rock บางกระทรวงไม่มี Big Rock มีแต่ Quick Win บางกระทรวงไม่มีทั้ง Quick Win Big Rock ก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้นะครับรัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการ14คณะขึ้นมานะครับ ในส่วนของการ ปฏิรูป ระบบบริหารราชการแผ่นดินนี้ฮะท่านได้ตั้งคณะกรรมการการบริหาร ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ของรัฐบาลนะครับมีคุณหญิงทิพวดีเมฆสวรรค์เป็นประธาน ทางคณะกรรมาธิการได้เรียนเชิญท่านพร้อมคณะกรรมการ มาประชุมหารือกันเมื่อวันที่18สิงหาคม ที่ผ่านมานะครับ ในที่ประชุมพูดกันถึงเรื่อง Big Rock อย่างเดียวนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่อง Quick Win นะครับ หลังจากประชุมเสร็จท่านก็ได้ไปกำหนด Big Rock นะเรากำหนด Big Rock ร่วมกันนะครับ ทั้งกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินกับ คณะกรรมการการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินของ รัฐบาล ตอนนี้เรากำหนด Big Rock ไว้5เรื่อง นะครับที่จะต้องทำเร่งด่วนทำแล้ว ขับเคลื่อนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ตอนนี้กำลังรับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับประเด็นที่ท่านอำพลนะครับแล้วก็ท่านอภิชาติเนี่ย กล่าวมาเนี่ยอยู่ใน5ประเด็นที่เป็น Big Rock ของฝ่ายรัฐบาลแล้ว นะครับ เดี๋ยวรัฐบาลจะต้องไปปรับแผนว่าอะไรเป็น Big Rock ของรัฐบาลและจะแจ้งให้ทางสภาทราบจากหลังจากนั้นคณะ กรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินจะไปติดตามเสนอแนะเร่งรัด งาน Big Rock ของรัฐบาล อีกทีหนึ่งนะครับส่วนงานที่เป็น Quick Win ก็ จะต้องดำเนินการตามนี้ฉะนั้นทางคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ก็ได้ นำเรื่องนี้นะครับประสานไปยังสำนักงบประมาณเพราะช่วงที่ติดโควิดไม่สามารถนำเสนอ รายงานฉบับนี้ได้ให้เขาพิจารณาดูว่าอันไหนที่เขาเป็น Quick Win Big Rock ของแต่ละกระทรวงกรุณาพิจารณาให้ความสำคัญให้ความเร่งด่วนในการจัดสรรงบประมาณให้ครับก็ผมก็มีเรื่องเรียนชี้แจงทั้งสองท่านเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ท่าน
ผมหารือท่านประธานนิดหน่อย ถ้าจะประชุมต่อไปนี่ให้เขาหยุดสร้างได้ไหมฮะเดี๋ยวมันพังทับท่านประธานนะฮะ
กำลังจะดำเนินการอยู่พอดี
อันนี้เจาะมานานผมพยายามอดทนว่าขอเป็นธรรมชาติของการประชุมมันก็ไม่ได้ฮะ
ครับกำลังจะดำเนินการคือไม่อยากขัดจังหวะท่านที่กำลังอภิปราย ทางเจ้าหน้าที่นะครับท่านเลขาช่วยดำเนินการนะครับ ครับทางคณะกรรมาธิการได้ตอบคำถามของท่าน สมาชิกที่ อภิปราย นะครับแสดงความคิดเห็นและตั้งคำถามไว้นะครับ พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอปิดการอภิปรายนะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมรับทราบ รายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการนะครับ โดยที่คณะกรรมาธิการมีข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการพิจารณาศึกษา บางประการไว้ และได้บันทึกข้อเสนอแนะไว้ในรายงานด้วยแล้ว หากที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการดังกล่าว ก็จะได้ดำเนินการส่งไปยังคณะรัฐมนตรีพิจารณา และดำเนินการต่อไป มีสมาชิกท่านใด ขัดข้องหรือมีความเห็น เป็นอย่างอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบ ด้วยกับข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการในรายงานฉบับนี้นะครับ ขอบคุณคณะกรรมาธิการครับ จบการพิจารณาระเบียบวาระที่ 4.1 นะครับ